บทสวดธรรมจักกับปวัตนสูตรเอวัมมีสุตังเอกังสัมมังพัควาภารานาสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคาทเทเยตรโขพัควาปัญจวัคคิเยภิกขูอามันเตสิเทวเมพิขเมอ,อันตาบัพพชิเตนะเสวิตตพายโยจายัง กามสุกามาสุขันลิกานุโยโคฮิโนคโมโปถุชนิโกอาณาิโยอาณาธสันหิโตโยจายังอัตตะกีลมาทายุโนโคทุกโขอาณาิโยอาณาธสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปคัมะมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จกักขุกรณียาณการณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติแกตมาจะสาพิกเเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากักขุกรณียานาการณีอุปาสมายะ พิญญาสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัทถังคิโกมะโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปปสัมมาวาจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขหสาภิคเวมชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะ อภิสัมพุทธ,ธาจากขูกรณียานากรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโธทายานิพานายาสังวัตติกีทางโขปะนะพิก พิกเเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปีทุกขามาด้านนำปีทุกขังโศกะปริเทวทุกขาโทมานาสุปายาสาปีทุกขาอปิเยหีสัมปโยโคทุกโขปิเยหีวิปโยโคทุกโขยำปิดฉังนารตพติตามปีทุกขังสังขิตเตนะปันจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะพิกเเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหา โปโนภวิกานันทิราคาสหคตาตัตระตัตราพินันทินีเสยยะถีทางกามตันหาภวะวตันหาวิภวะวตันหาอิทางโขปนาพิกเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสาเยวะตันหายะอสสาวิราคานิโรโธ จาโโปฏิสักนิโคบุติอานารโยอิทังโปนะพิขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะมีวาอริโยอัตทังคิโกมะโคเสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทางทุกขังอริยสัจจันติเมีพิฆเวบุพเพอ,อนานุสุเตสุธรรมสุจากของอุทัปปิยานางอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอาโลโกอุทัปปิตังโขปนิทางทุกขังอริยสัจจังปรินเยยันติเมีพิฆเวบุพเพอ,อนานุสุเตสุธรรมีสุ จากขงอุทัปทิยานางอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอาโลโกอุทัปทิตังโขปานิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติมีพิขเวบุพเพอนานุสุเตสุธรรมมีสุจากขุงอุทัปทิยานางอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอาโลโกอุทัปทิอีทางทุกขสมุทโยอริยสัจตันติมีพิขเว บุเพอนานโนสุเตสุธรรมีสุจากขุงอุทัปปิทิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุท er ัปปิอาโลโกอุทัปปิตังโขปานิทังทุกขสมุทโโยอริยสัจจังมหาตับพันติเมพิขเวบุเพอนานโนสุเตสุธรรมีสุจากขุงอุทัปปิทิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอาโลโกอุทัปปิตังโขปานิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปาหีนันตามีพิกเวบุเพออนานุสุเตสุธรรมเมสุจากของอุทปาทิยานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิอทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติมีพิกเวบุเพออนานุสุเตสุธรรมเมสุ จักของอุทปธิยานังอุทธปัธิป <ATE> ัญญาอุทธปัธิว <ate> ิชาอุทธปัธิอาโลโกอุทธปัธิตังโขปณนิทังทุกขันิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตับพันติมีพิกเวบุคเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทธปธิยานังอุทธปัธิปัญญาอุทธปัธิวิชาอุทธปัธิอาโลโกอุทธปัธิตังโขปณนิทังทุกขันิโรโธอริยสัจจังสัจจิกับ ตันติเมพิขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทธาปัธยานางอุทธาปัิปัญญาอุทธาปัิวิชาอุทธาปัิอาโลโกอุทธาปัิอีทางทุกขานิโรธาามิมีปฏิปทาอริยสัจตันติเมพิขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทธาปัธยานางอุทธาปัิปัญญาอุทธาปัิวิชาอุทธาปัิอาโลโกอุทธาปัิตังโข ปาน MM ิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตัปพันติมีพิขเวบุพเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทธปฏิวิชาอุทัปฏิอาโลโกอุทธปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตันติมีพิขเวบุพเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุ จักขุงอุทปฏิยานางอุทัปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกโอุทัปธิยาวกีวันจเมีพิกเวอิมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตทางวาทสาการังยาถาปูตังยานาทศนังนาวิสุทางอโหสเนีวตาวาหังพิกเวสเทวเกโลเกสมารเกสพพมเกสสะมสะมณพมนียาปัชชายาสเทวมนุษยายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัญจัญ,ญาสิงยะโตจะโขเมพิขเวอิมีสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตทางวาทสาการังยะถาภูตังยานทัศนังสุวิสุทธังอโหสิอาทาหังพิขเวสเทวเกโลเกสมารเกสัพหมเกสัสมาณะพัมนิญา ปชายะสะเทวะมนุสสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญาาสิงยาน,านจะปนะมีทัศนงังอุทะปาทิอกุป,ปามีวิมุติอาญะมันติมาชาตินัตถานิปุณพะโวติอิทัมโมจ่าพระควาอัตตมนาปัญจวัคคียาพิขูพระขวโตภาสิตังอภินันทุงอิมันมินจะปนะเวยยาการณะสมิง พัญญามานีอายัตมะโตโกนธัญยศาวิรชังวีตมรงังธรรมะจักของอุงูทธาปทียังกินจิสัมมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปววติเตจากพระขวตาธรรมะจักเกกุมมาเทวาสัตามนุษสาเวสูง เอต,ตัมปะขาวตาภารานาสิยังอิสิปะตะเนมิฆาทายเอนุตตร,รังธรรมะจักกลงบาวติยังอัปปวติยังสามะนีนาวาพัมมณีนาวาเทเวนาวามาเรนาวาพัม,มุนาวาเกณจิวาโลกาินติ กุมมานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัตว์ธมนุษย์สาวสูงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตาวติงสาเทวาสัตว์ธรมนุษย์สาวสูงตาวติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวาสัตว์ธรมนุษย์สาวสูงยามายามานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตุสิตาเทวาสัตว์ธรมนุษย์สาวสูง ดุส anyway, ิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมมานารตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมานารตินางเทวานางสัตว์ทางสุตวาบารานิมิตาสาวาติารานิมิตวสวัตีเทวาสัทธรมนุสสาเวสุงปารานิมิตวสวัตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวาพัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอ เอตัมพะขาวตาภารานะสิยงังอิสิปะตะัตนีมิคาทะเยอนุตตรังธรรมะจักกลางปวัตติตังอปวัตติยางสัมมนีนาวาพัมมณนีนวาวาเทนาวามาเรนาวาพัมมุนาวาเกนศิวาโลกันมินติอิติหะเตนะคเนเนะเตนะมุหูเตนะยาวาพัมโรกาสัตโธ อัภูคัดคัดฉีอายันจทะทัศสาหาสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมประเวทิอัปมาโนจะโอราโลโอภาโสโลเกตาตุระหูสิอติกรัมมีวะเทวานางเทวานุภาวาังอัทขภะควาอุทานางอุทานีสิัญญาสิบวัตะโพ โกณทันโยอัญญาสิเตวะโพโกนทัน,ยนยทโนนยติอิติหหังอยายตมะโตโกนทันยัสาอัญญาโกณทันโตเตวะนามังอาหูสีติ